สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2560 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองความผันผวนอยู่ในกรอบแนวต้านประมาณ 1,585 จุดนะคะ ก็ถือว่าไม่ค่อยมากนะคะสำหรับ upside downside เนี่ยน่าระวังที่ 1,570 ก่อนนะคะ ถ้ายืนไม่อยู่ก็ 1,560 จุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มองแรงกดดันหลักๆ ยังคงมาจากภายนอกนะคะ เรื่องของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ในช่วงที่ประกาศออกมา ในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องของ immigration policy นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะกดดันบรรยากาศการลงทุนมาโดยตลอดนะคะ ตัวดัชนีดาวโจนส์เนี่ยขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่ ที่ 20,000 หลังจากนั้น 3 วันทำการติดต่อกันเนี่ยก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คงต้องจับตาดูต่อไปนะคะสำหรับประเด็น นโยบายของทางโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เริ่มมีการจับในส่วนของประเด็นทางด้านการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ นโยบายเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยนะคะ เรื่องผู้อพยพนะคะ การเข้าประเทศของสหรัฐเนี่ยก็ถูกนำไปเกี่ยวโยงกับทางด้านเรื่องการเมืองมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดภาพที่อาจจะดูค่อนข้างจะเป็นที่กังวล กันเยอะขึ้นนะคะ มีคอมเมนต์ต่างๆที่ออกมาในเชิง negative กันทั่วโลกทีเดียวนะคะ ตรงนั้นก็คิดว่าคงต้องจับตาดู แต่เท่าที่ดูมานะคะ ในเรื่องของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็ถือว่าตั้งแต่หลังเข้ารับตำแหน่งมาเนี่ย ประกาศนโยบายแต่ละอย่างออกมาก็คือเป็นไปตามที่ได้มีการรณรงค์หาเสียงเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้น ความกังวลใจต่อไปนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของนโยบายทางด้านการค้านะคะ ซึ่งตอนหาเสียงก็ค่อนข้างจะ aggressive ต่อการต่อต้านในเรื่องของการทำการค้ากับจีนนะคะ ว่าความได้เปรียบเสียเปรียบที่เกิดขึ้นนะคะ การขาดดุลการค้านะคะ ตรงนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นใหญ่มากๆทีเดียวนะคะ หลังจากนี้ที่อยู่ในความกังวลใจของนักลงทุนในตลาดนะคะ ว่า จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนโยบายทางด้านการค้า การโต้ตอบกับจีนจะมีมากน้อยแค่ไหนจะนำไปสู่ตัว trade war หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ดูแรงกดดันมีค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยในส่วนของภาพรวม sentiment ในด้านการลงทุนคิดว่าจะมีความผันผวน เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ในส่วนของ ตัวตลาดหุ้นไทยของเราเองนะคะ ดู movement ของนักลงทุนกลุ่มหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือต่างชาติเนี่ย ถือว่ามีแรงขายทำกำไรออกมา กดดันภาพโดยรวมของตลาดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ค่อนข้างอยู่ข้างขายชัดเจนนะคะ มากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่า ตัวค่าเงินบาทเนี่ยในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างอยู่ทางด้านแข็งค่าต่อเนื่องก็ตามนะคะ เป็นการสะท้อนภาพเรื่องของความต้องการลดความเสี่ยงที่มีมากกว่านะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของตัวอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทกับตัวตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทางผกผันนะคะ แต่ในระยะสั้นๆตรงนี้เราเห็นว่า ปกติแล้วถ้าบาทแข็งค่าเนี่ย flow ของต่างชาติน่าจะไหลกลับเข้ามานะคะแต่ว่าก็เป็นการขายออกไปมากกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการสะท้อนภาพเรื่องของความเสี่ยงที่มีในอนาคตนะคะที่ยังคงเป็นที่จับจ้องอยู่แล้วก็ต้องการขายลดความเสี่ยงมากกว่าเพราะฉะนั้น sentiment เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีมากนักในระยะสั้นตรงนี้นะคะเป็นแรงกดดันที่มีต่อการฟื้นตัวของตลาดเหมือนกันนะคะว่าคงไม่ได้ ไปได้ไกลมากในขณะที่ปัจจัยในเชิงบวกเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นน่าระวังเรื่องของการปรับฐานต่อนะคะเมื่อวานนี้ดัชนีอย่างที่เราบอกเอาไว้นะคะถ้ายืน 1,580 ไม่ได้ต้องพิจารณาเริ่มทยอยลดพอร์ตบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อวานนี้เนี่ยวันแรกปิดไปยืนไม่ได้นะคะถ้าวันนี้ความผันผวนกลับขึ้นมายืนเหนือได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ดูสบายใจกันขึ้นมานิดนึงแต่ถ้ายังยืนไม่ได้มีโอกาสไหลลงไปเห็น 1,560 ได้นะคะอย่างที่เรา บอกให้ไว้ในกรอบของแนวรับนะคะเพราะฉะนั้นก็ เน้นเรื่องของการทยอย take profit นะคะถ้าดีดตัวขึ้นมานะคะแล้วก็ ระมัดระวังการลงทุนถ้ายังยืน 1,580 ไม่ได้วันนี้ก็เริ่มลดพอร์ตกันลงมาได้เลยนะคะในส่วนของหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะเมื่อวานเรามี take profit ตัว short sell LPN ออกไปตามราคาเป้าหมายระยะสั้นนะคะกำไรที่ 7.2% นะคะในส่วนของตัวอื่นยังคงถือสถานะต่อนะคะ Major Home Pro สุภาลัย เซเป้แล้วก็ Stake นะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะคะมีหลายตัวทีเดียวนะคะก็ค่อนข้างจะสะท้อนภาพการเก็งกำไรในตลาดในระยะสั้นๆค่อนข้างเยอะนะคะ FM นะคะ ALT นะคะ SCI TRUP นะคะ IT KOL นะคะแล้วก็ DIMED ค่ะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้เสนอหุ้นเพิ่ม3ตัวนะคะตัวแรกเลยคือการ short sell ตัว Q House นะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะให้เข้า short ที่ 2.64 บาทรอ Take Profit ที่ 2.48 บาทนะคะตัดขาดทุนที่ 2.70 บาทนะคะมองในเชิงพื้นฐานเองเนี่ยแนวโน้มยอดโอนในไตรมาส 4เนี่ยจะไม่โดดเด่นนะคะเพราะว่าไม่มีคอนโดเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็ การขายแนวราบเนี่ยชะลอตัวลงนะคะอีกทั้งกำไรในปี 59 เนี่ยน่าจะจบที่ปรับตัวลดลงนะคะราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาเยอะนะคะ PE เข้าใกล้10 เท่านะคะเทียบเท่ากับค่าเฉลี่ยในอดีตที่8เท่าเท่านั้นถือว่าแพงนะคะเอาลุกข้างหน้าไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้น short sell ดีกว่าตอนนี้ที่ขึ้นมานะคะ ตัวที่2เป็นการเข้าซื้อตัว BEM นะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะเข้าซื้อที่ 7.5 บาทนะคะ รอทำกำไรที่ 7.50 บาทนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 6.90 บาทนะคะ มองราคาหุ้นนะคะตกต่อเนื่องมา1เดือนกว่าๆนะคะมีลุ้นการ rebound นะคะสัปดาห์หน้าในการลุ้นครม.อนุมัติงานเดินรถไฟฟ้านะคะเตาปูนบางซื่อแล้วก็มีลุ้นการเซ็นงานบริหารเดินรถสายสีน้ำเงินนะคะ 25,000 ล้านบาทนะคะก็เก็งกำไรตามข่าวนะคะที่จะรอในสัปดาห์หน้านะคะ ตัวที่3นะคะคือตัว LIT นะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะให้เข้าซื้อที่ 11.60 บาทรอทำกำไรที่ 12.20 บาทนะคะตัดขาดทุนที่ 11.20 บาทนะคะตัว LIT เนี่ยได้ทำธุรกิจเหมือนกับ SGF นะคะที่กำลัง ที่กลับมาซื้อขายในวันนี้นะคะหากดูแล้วเนี่ยมีความมั่นคงกว่านะคะทั้งในเชิงของ valuation นะคะในแง่ของ PE price to book นะคะที่ถูกกว่า ทางฝ่ายเนี่ยคาดหมายรายได้แล้วก็กำไรในปี 60 เนี่ยยังคงโตได้แบบ double digit นะคะตามการขยายตัวของพอร์ตสินเชื่อนะคะนับว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะคะสำหรับการเข้ามาเก็งกำไรนะคะ อันนั้นก็เป็นหุ้น 3 ตัวนะคะที่ recommend เข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะส่วนอัปเดตตัวอื่นที่มีอยู่ในหุ้นติดชาร์ตนะคะ เมื่อวานเราถูกตัดขาดทุนตัว RML ออกไปนะคะส่วนที่เหลือถือสถานะต่อค่ะไม่ว่าจะเป็น KKP นะคะ RJH นะคะสวัสดิ์ มิ้นแล้วก็ GFPT ค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ